หลายปีที่ผ่านมาราคายางพารามีความผันผวนสูงมาก ทุกคนได้สังเกตกันไหมคะเลยทำให้เกษตรกรชาวสวนยางแบบเราขาดรายได้ที่มั่นคงผลผลิตก็ลดลงจากโรคพืชและอากาศรวมทั้งการแข่งขันตลาดโลกด้วยค่ะ
มัน แล้ว ด้วย
แต่ถ้าเราชาวสวนยางมีกลยุทธ์ทำสวนยางที่ดีสร้างอาชีพเสริมเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
ช่วย
ตามแนวทางที่การยางแห่งประเทศไทยให้ความรู้ไว้ปลูกยางพันธุ์ดี
คือเลือก
ต้านทานโรคให้ผลผลิตสูงช่วยได้เยอะเลยนะคะทุกคนพันธุ์
อันนี้ก็ เช่น
RRIT 3904 และพันธุ์ RRIT 251 ให้ผลผลิตน้ำยางสูงถึง
ที่
400 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีหรือถ้าต้องการผลผลิตน้ำยางและเนื้อไม้
หรือ
แนะนำพันธุ์ PB 235 ให้ผลผลิตน้ำยางเฉลี่ย
ที่
300 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคดีเลยค่ะ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือถ้าเราดูแลต้นยางดี
ค่ะ
กรีดยางอย่างถูกวิธีตามคำแนะนำของกยท
ดี ก็
ช่วยยืดอายุต้นยางให้เราเก็บกินไปนานๆเลยจะเลี้ยงสัตว์ร่วมกับสวนยางเสริมสร้างรายได้ในช่วงราคายางตกต่ำช่วงหน้าแล้งที่เราจำเป็นต้องพักหน้ายางได้ด้วยเวลาขายยางก็นำยางเข้าขายผ่านกลุ่มสหกรณ์หรือเรียกง่ายๆก็ลานประมูลยางแถวบ้านเรานั่นแหละค่ะให้ได้ราคาที่ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อเกษตรกรมีการวางแผนที่ดี
หรืออาจ เพื่อ หรือ เวลา หรือ เพื่อ ดี
ครอบครัวก็มีฐานะมั่นคงและยั่งยืนค่ะ การทำสวนยางในยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่การกรีดยางขายแค่อย่างเดียวแต่ต้องมีการวางแผนปรับตัวและใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายสร้างรายได้อย่างมั่นคง
แต่ เพื่อสร้าง
และส่งเสริมความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจครอบครัวของเราชาวสวนยางทุกคนด้วยนะ